สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เซลล์อ่านจาก isuzu สยามซิตี้ครับ กลับมาอีกแล้วกับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นเซตแต่งของ m ิ X อีกแล้วนะ เป็นเซตแต่งของ m ิ X ปี สองพันยี่สิบหก ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเลือกรุ่นอะไร Active Elegant หรือ Ultimate ผมมีชุดแต่งชุดนี้ครับ จากค่าย Carto นะ มาอีกเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย นี่คือชุดแต่ง Emperor GR ทุกท่านนะครับ ชุดแต่ง Emperor GR เนี่ย อย่างที่ผมบอกเลยลงได้ตั้งแต่รุ่นที่เป็น Active Elegant Ultimate ลงได้เลยแบบนี้เขาจะมาในรูปแบบที่ออกแบบมาคล้ายๆกับสไตล์ อาร์ เอส นะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันดีกว่าว่ารอบคันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะทั้งหมดเนี่ยต้องสรุปรวมก่อนเลยว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ไปดูมุมกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนบ้าง รูปร่างหน้าตาติดตั้งแล้วออกมาเป็นแบบไหนฮะ ไปฮะทุกท่าน อ่ะเป็นคันแรกนะ เป็นโมเดลแรกแล้วก็เป็นโมเดลเริ่มต้นเลยสำหรับคันนี้นะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นต้นแบบเรื่องของการที่เราเอาชุดแต่ง ยี่สิบเจ็ด ชิ้นจาก Emperor GR เนี่ยเอามาใส่ในคันนี้นะครับ นี่คือ m ิ X ที่เป็น อาร์ เอส แต่ว่าเอาจริงๆแล้วชุดแต่งชุดนี้เนี่ย Emperor GR เนี่ยทำมาสำหรับใส่ในรุ่นเจ้า Active นะ Elegant Ultimate นะครับ นี่คือด้านหน้าของเขา ด้านหน้าของเขาจะเห็นเด่นชัดเลยคือชายที่เป็นลิ้นด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ลิ้นด้านหน้าบริเวณด้านหน้าตรงนี้ฮะ มาดูมุมด้านข้างกันนะครับ ใส่ไฮไลท์เป็นสีเขียว อยากจะตัดเขียวได้ อยากจะตัดสีแดงก็ได้อีกเหมือนกันนะฮะ นี่ใส่ได้นะ ด้านหน้าคือลิ้นด้านหน้านะฮะ แน่นอนมันต้องเต็มข้างหน้าอยู่แล้วนะฮะ ตัดไฮไลท์มาเป็นสีเทาสีดำนะครับส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้า Fighter Jet ยังเป็นกันชนเดิมนะ คือชุดของสเกิร์ตชุดนี้เนี่ยจะไม่ค่อยแบบ ชุดใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันออกแบบมาในส่วนของแนวสปอร์ต อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวสปอร์ตเลย แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกตรงนี้ฮะ ครอบไฟตัดหมอกจะใส่เป็น ครอบเหมือนกับเจ้ารุ่น อาร์ เอส นะฮะ นี่ได้แบบนี้เลย คือจริงๆแล้วรุ่น Active รุ่น Elegant รุ่น Ultimate จะไม่มีแบบนี้ จะไม่มีชายขอบตัวนี้ขึ้นมานะฮะ แต่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นครอบนะฮะ ไฮไลท์สีเขียวอีกเหมือนเดิมนะ กระจังหน้าแน่นอนว่าเราจะมีครอบไปทั้งหมดเลยนะครับ ครอบไปทั้งชุดเลยแบบนี้ แต่ว่าตะแกรงของตัว Diamond Grille นะฮะ หรือว่าตัวที่เป็น กระจังหน้านะฮะ ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ Dynamic Grille Diamond Grille อะไรแบบนี้จะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ Dynamic Grille เนี่ยจะอยู่ ในรุ่น Active Elegant Ultimate นะครับ แต่อันนี้คือรุ่น อาร์ เอส นะเราเอามาใส่ตรงนี้นะครอบให้เป็นแบบต้นแบบเฉยๆ แล้วโลโก้ตรงนี้ฮะ ในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยจะมีโลโก้ อาร์ เอส ใช่ไหม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้เป็น จี อาร์ สำหรับในรุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ อาร์ เอส นะคะ อันนี้เพิ่มเข้าไป เนี่ยคือด้านหน้าจะมีครอบกระจังหน้านะครับ มีครอบไฟตัดหมอก แล้วก็มีลิ้นด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ลิ้นด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่เพิ่ม ด้านหน้าจะไม่มีสติกเกอร์ที่เป็น Emperor ที่ฝากระโปรงนะฮะ ตรงนี้นะ คือจริงๆท่านไหนอยากจะติดตั้งก็แจ้งได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าถ้าปล่อยฝากระโปรงโล่งๆแบบนี้ไว้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับถัดมาที่ด้านข้างมาดูส่วนของด้านข้างกันบ้างรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าถ้าเราใส่ Active Elegant Ultimate จะไม่มีคิ้วล้อเราจะเติมคิ้วล้อตรงนี้ใส่เพิ่มให้ฮะเติมคิ้วล้อใส่ไปเลยนะฮะรูปทรงก็ shape shape ดีเหมือนกันนะไม่บวมเท่าไหร่นะไม่บวมเท่าไหร่เนี่ย นะฮะรูปทรงก็ shape shape ดีนะครับแล้วก็ตรงซีลยางตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาไม่มีเขาจะพยายามทำให้มัน shape ที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าจริงๆก็มีตัวที่เป็นป้องกันการเกิดรอยตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะใส่เข้าไปในส่วนของคิ้วล้อนะครับด้านข้างมีอะไรอีกนะฮะส่วนที่เป็น กาบข้างบริเวณนี้จะเป็น MU-X GR นะฮะไฮไลท์เขียวแบบนี้แล้วก็เป็นตัวสีแดงนะ MU-X ตัวสีแดงสีขาวสีแดงนะครับไฮไลท์เขียวเป็น GR มาให้นะชิ้นนี้มีเพิ่มให้ครอบกระจกมองข้างนะครับมีเพิ่มให้นะฮะส่วนนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครอบบริเวณที่เป็นชายด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะ นะซ้ายขวาผมนะคือหน้ากับหลังนั่นแหละนะหน้ากับหลังบันไดข้างอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องครอบนะครอบแค่บริเวณนี้ให้มันมีมิติตัวด้านข้างที่มันออกแบบมาต่อเนื่องกับตัวคิ้วล้อแล้วกันนะที่จะได้สวยงามหน่อยนะ นะครับนี่คือด้านข้างคิ้วล้อเหมือนเดิมนะครับด้านหลังนะฮะเป็นทรง shape shape มาเหมือนกันละไม้คล้ายคลึงกับเจ้ารุ่น อาร์ เอส นะต้องบอกว่าละไม้คล้ายคลึงกับเจ้ารุ่น อาร์ เอส มากเลยนะถ้าเป็นแบบแบบนี้เราไปลงในเจ้า Active Elegant Ultimate นะครับก็จะละไม้คล้ายคลึงกันอย่างเช่นเราเติมล้อเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะเหมือนเลยคล้ายเลยนะละไม้คล้ายคลึงกันเลยฮะนะด้านหลังนะมีอะไรอีกด้านบนตรงนี้มีครอบของตัวไฟถอยไฟถอยจะมีครอบมาเหมือนเจ้ารุ่น อาร์ เอส เลยนะฮะอันนี้คือมากับชุดแต่งเขานะนะยี่สิบเจ็ดชิ้นรอบคันทั้งหมดนะครับแล้วชุดล่างที่เป็นไทยสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมมันจะมีความสปอร์ตเพิ่มเข้ามาอีกคือจริงๆแหละนะชุดแต่งชุดนี้จะเป็นแบบ ไม่ไม่เป็นชุดที่มันใหญ่เทอะทะมากไปถ้าไหนมีมี choice ที่เลือกว่าเราจะอยากได้ชุดแต่งที่ออกแนวสปอร์ตหน่อยนะฮะชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่เทอะทะมากนะครับเราก็มาเปลี่ยนสีเลือกสีได้อย่างเช่นจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงตรงนี้หรือว่าจะไม่เอาสีอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมี curve มีส่วนของ diffuser ที่มากับรุ่นนะฮะอันนี้แต่งสวยงามนะเป็นแต่งสวยงาม curve ตัวนี้จะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการ ลู่ลมหรือว่าอะไรตรงนั้นนะเป็นสวยงามนะทำสวยงามในรูปแบบของชุดสเกิร์ตของเขานะนี่ชิ้นด้านข้างนะครับ คือจริงๆด้านหลังเนี่ยจะเป็นชิ้นเล็กมันจะไม่ใหญ่คุมไปถึงด้านบนของตัว กันชนท้ายนะครับ ครอบไฟถอยก็เหมือนเดิมสองข้างนะครับใส่สีดำเงามาให้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ Emperor ตรงนี้นะครับท่านไหนจะเลือกใส่ก็ได้นะไม่ใส่ก็ได้แต่ผมสังเกตว่า ชุดนี้เนี่ย Emperor GR ไม่มีคาดเอวมานะ ไม่มีคาดเอวมาทุกท่าน นี่คือคาดเอวเดิมของตัวรถเลย คือฝาท้ายเดิมของตัวรถไม่ได้มีแบบใส่ คาดเอวมาเลยนะครับ ใส่แค่สติกเกอร์ตรงเนี้ยตรงกลาง นะครับนี่แปะมาแค่นี้ แล้วก็สปอยเลอร์สปอยเลอร์เนี่ยทรงละไม้คล้ายคลึงชุดเดิมเหมือนกันนะครับ อันนี้สวยอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำเงาครอบไปกับสปอยเลอร์เดิมของตัวรถนะครับ อันนี้ใส่มาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ไม่มีการลอยท้าย ไม่มีการลอยท้ายตรงนี้ ไม่มีการลอยบริเวณประตูนะครับ มีเฉพาะเนี่ยแหละครับ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ มีสติกเกอร์ มีครอบไฟถอย มีสเกิร์ตด้านหลัง นะครับ ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อ ใช่ไหมครับ คิ้วล้อนี่ แล้วก็มี ขอบชายบันได หน้าหลังนะครับสองชิ้น นะครับ แล้วก็มีกาบข้าง MU-X GR นะครับครอบกระจกมองข้างนะครับ เท่านี้เท่านี้หมดแล้วนะฮะเรียบเรียบสวยๆนะครับเรียบเรียบสวยๆท่านไหนอยากจะได้แบบว่าชุดแต่งที่ออกมาในรูปแบบของเอ่อแบบเรียบๆเลยนะครับแบบเรียบๆเลยเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากติดชุดสเกิร์ตที่มันใหญ่เทอะทะมากเกินไปนะรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับทุกท่านได้นะครับ ไม่ต้องเยอะสีสันมากเกินไป ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากเกินไปนะครับรูปแบบในการติดตั้งเข้าไปกับตัวรถไม่ดูเยอะมากเกินไปนะฮะมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าติดตั้งนะครับขออนุญาตแนะนำว่าชุดนี้น่าติดตั้งอีกหนึ่งชุดนะครับมีความสปอร์ตมีความสปอร์ตอยู่นะครับเนี่ยชิ้นเล็กๆเลยนะทุกท่าน นี่ อ่ะพาไปดูรอบคันแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยี่สิบเจ็ดชิ้นทั้งหมดนะชุดนี้ท่านไหนอยากติดตั้งขอคำแนะนำกันเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยขอคำแนะนำกันเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยขอข้อมูลกันมาเพิ่มได้ในส่วนของท่านไหนที่จะติดตั้งตัวรถไม่ว่าจะเป็น Active Elegant หรือ Ultimate นะทุกท่านนะฮะผมพามาดูเจ้า MU-X คันที่เป็นต้นแบบคันนี้จริงๆแล้วเขาคือ อาร์ เอส แต่ว่าเรานำชุดแต่ง Emperor GR ไปใส่ในรุ่น Active ได้ Elegant ได้ Ultimate ได้นี่คือต้นแบบ แต่เขาเป็น อาร์ เอส ตัวจริงแต่ว่าถ้าไปแต่งตัวนั้นก็ละไม้คล้ายคลึง อาร์ เอส เลยสามรุ่นที่ผมบอกนะท่านไหนอยากได้แนวสปอร์ตแบบนี้ชุดแต่งแนวสปอร์ตแบบนี้คอมเมนต์ทักทายนะครับติชมกันมาได้แล้วก็ขอข้อมูลกันเข้ามาได้นะฮะเบอร์ส่วนตัวนะครับทักทายกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะศูนย์ เก้า สอง หก แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด หกนะฮะเซลล์อันจาก isuzu สยามซิตี้ฮะคลิปนี้พอสมควรนะคร่าวๆกับการรีวิวชุดแต่ง Emperor GR จาก Carto นะครับ มาติดตั้งได้เลยพร้อมแล้วครับไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ